สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอ็นที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เราตั้งชื่อ random ว่าหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองมีพลังงานลับๆซ่อนอยู่เราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณที่คุณเองยังไม่รู้ว่าตัวคุณมีพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณและตอนนี้เวลานี้พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนั้นเป็นพลังงานแบบไหนกันคะนะคะนี่คือเช้านี้นั่นเองนะคะมาค่ะพลังงานอันลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเป็นพลังงานแบบไหนและตอนนี้กำลังจะมาสำแดงฤทธิ์ให้กับคุณได้รับรู้ให้กับคุณได้เห็นนั่นเองนะคะขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในบ้านหลังนี้ในห้องนี้นะคะมาค่ะพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเป็นพลังงานแบบไหนและจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใดณช่วงเวลานี้กันคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะคุณเป็นคนที่มีหยินมีหยางอยู่ในตัวนะคะนี่คือข่าวสารนะคะพลังงานลึกลับในเรื่องการงานค่ะนะคะความโดดเด่นคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องการงานนับจากนี้จะส่งผลนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือเรื่องการงานหมดเลยค่ะทุกคนพลังงานลึกลับนี้จะสร้างความโดดเด่นให้คุณนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานนี่คือสองไม้เท้าคุณจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะในเรื่องการงานของคุณและความสำเร็จคุณจะมีการขยายสาขาโอกาสก้าวหน้าพลังงานลึกลับนี้กำลังจะนำพาให้คุณมีโชคได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่านั่นเองค่ะนะคะการขยับขยายสาขาธุรกิจการงานของคุณเป็นพลังงานลึกลับนะคะของคนมีอำนาจวาสนากำลังจะเกิดขึ้นคุณไม่รู้หรอกว่าพลังงานเนี้ยนะคะมันติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะคุณเป็นคนที่นะคะ มีอำนาจวาสนานับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะมีความก้าวหน้าบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่านั่นเองนะคะและนับจากนี้นะคะพลังงานลึกลับนั้นจะนำพาให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่ในทิศทางใดนับจากนี้คะนะคะนับจากนี้พลังงานลึกลับนั้นจะนำพาให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่ในทิศทางใดนับจากนี้ต่อไปค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางคนจะได้เดินทางนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ถ้าคุณสอบคุณก็จะสอบได้นะคะ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ศึกษานะคะ ในมหาลัยดีๆ หรือว่าได้ไปดูงานที่ต่างประเทศ ธุรกิจการงานใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณได้เดินทางไปศึกษาแสวงหาจะนำพาให้องค์กร หรือหน่วยงานของคุณประสบแต่ความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะถูกส่งตัวให้ไปศึกษาดูงานนะคะ ในถิ่นต่างๆ อาจจะไปต่างจังหวัด สาขานู้นสาขานี้ก็ได้นั่นเองนี่ค่ะ นะคะ นี่คือ Knight of Wands นะคะ ธุรกิจการงานออกแต่งานทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ และที่สำคัญคุณก็ไม่ชอบอยู่กับที่ด้วยนะคะ อยู่กับที่ไม่ได้นานค่ะ เพราะคุณเป็นคน alert นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 บางคนจะได้ นี่คือพลังงานครูครูบาอาจารย์ค่ะ The Hermit พลังงานครุครูบาอาจารย์ คุณมีพลังงานครุครูบาอาจารย์ไหลเวียนในตัวคุณ The Hermit คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ บางคนจะได้ไปศึกษาเล่าเรียนต่างประเทศ นะคะ หรือว่าไปศึกษาดูงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ ความสำเร็จชีวิตใหม่ๆ นับจากนี้คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความโยนธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะมีแต่ความเฟื่องฟูเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังงานครูครูบาอาจารย์ เราบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นะคะ คุณเป็นมี คุณมี sixth sense มีพลังงานครูครูบาอาจารย์ มีคาถาเวทมนต์พกติดตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่คุณไม่รู้ว่าคุณมีพลังงานพวกนี้อยู่ The High Priestess นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีอารมณ์ซับซ้อน คุณเป็นคนใจดี ใจดีกับครอบครัวใจดีกับคนอื่น แต่สำหรับตัวเองแล้วบางทีก็คลี่คลายปัญหาไม่ได้ นั่นเองไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้แน่ล่ะ คุณเป็นนักแก้ปัญหาให้กับคนอื่น แต่เวลา มีตัวเองมีปัญหานะคะ ก็จะต้องใช้สมาธิเยอะๆ ถ้าคุณอยากแก้ปัญหาด้วยตัวเอง คุณจะต้องนั่งสมาธิ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองได้นั่นเอง คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงด้วยเหมือนกัน เพราะออกมาคู่กัน The High Priestess และ The Hermit นี่คือพลังงานครูครูบาอาจารย์คาถาเวทมนต์ คุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วค่ะ ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ นะคะ เพราะคุณมีพลังงานบางอย่าง ก็คือพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ คุณเป็นครูบาอาจารย์ บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วค่ะนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะคะ นับจากนี้ชีวิตความรุ่งโรจน์ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นครูรุครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าเป็นนายแพทย์เป็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นคนที่เยียวยาคนอื่น นับจากนี้ชีวิตของคุณธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความเฟื่องฟูเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ คุณได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนค่ะ นะคะ เดอะชาริออต นะคะ การเดินทางบางคนจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณคือการเดินทาง ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ คุณอยู่กับตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ คุณอยู่กับที่ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่กับตัวเองไม่ได้นะคะ คุณอยู่กับที่ไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบศึกชอบศึกษาค้นคว้าอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองทันยุคทันสมัยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ แล้วคุณโฟกัสที่เป้าหมาย นะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้ก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายคุณ เป้าหมายของคุณเข้าเข้ามาใกล้ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่ไหลเวียนในตัวคุณ ส่งผลให้คุณกำลังจะก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 บันไดแห่งความสำเร็จ ธุรกิจงานใหม่ๆ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากมีธุรกิจใหม่ บางคนมีธุรกิจอยู่แล้ว นับจากนี้ธุรกิจการงานใหม่ๆ ถ้าคุณยังไม่มีงาน คุณไปสมัครงาน คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กร หรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เห็นไหมคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณเห็นไหม เป็นบันไดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าธุรกิจค้าขายของคุณจะมีการขยับขยายสาขา มีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในองค์กรของคุณนั่นเองค่ะ นับจากนี้คุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะบังเกิดในเรื่องการงาน คุณจะประสบความสำเร็จ และเงินทองก็จะเข้ามา เมื่อการงานประสบความสำเร็จอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินจริงไหมคะทุกคนคะ นี่แหละค่ะ ความเฟื่องฟูในชีวิตคุณ คุณเป็นผู้เยียวยาคนอื่นมาตลอดชีวิตนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติอยู่แล้วนั่นเองนะคะ นับจากนี้ ชีวิตคุณจะก้าวก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ บันไดอีกขั้นของคุณ ความสำเร็จอีกขั้นในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ แล้วนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้สิบถ้วยนะคะครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ พลังงานอันลึกลับนี้เป็นพลังงานที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณตั้งเนิ่นนานแล้วตั้งแต่คุณเกิดมาแต่คุณไม่ได้นำเอามาใช้นับจากนี้เมื่อคุณรู้แล้วเมื่อคุณปรารถนาจะให้คุณมีความสุขคุณก็บอกว่าชีวิตครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุขและสิ่งนั้นจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะนี่คือ สิบถ้วยค่ะครอบครัวของคุณความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขบริวารลูกน้องมีมากมายคับคั่งและลูกน้องก็เคารพและศรัทธาคุณไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะคุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะคะนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับนับจากนี้โอกาสใหม่ๆกำลังก้าวเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพลังงานลึกลับนี้นี่แหละค่ะคุณนี่แหละค่ะคือตัวจริงของจริง และคู่ควรที่จะได้รับรู้ข้อมูลนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเก้าถ้วยแล้วก็สิบถ้วยคุณถูกนะคะเรารู้เลยว่าคุณเป็นใครนะคะคุณไม่ใช่คนธรรมดาคุณถูกส่งลงมานะคะคุณถูกส่งลงมาจากเบื้องบนให้มาปลดปล่อยเรื่องบางเรื่องให้มาช่วยเหลือคนอื่นแต่คุณก็ต้องเรียนรู้การเกิดแก่เจ็บตายนะคะคุณเลือกที่จะมาเกิดเนี้ยคุณถูกส่งมาไม่ว่าการงานอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำอยู่นี้นะคะคุณจะคิดทางลัดออกเสมอนะคะคุณจะทำเสร็จเร็วกว่าคนอื่น คุณจะมีบริวาร ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา งานยากๆไม่มีสำหรับคุณจะมีคุณจะเห็นทางลัดในชีวิตมากขึ้นยิ่งคุณนะคะช่วยเหลือคนอื่นมากเท่าไหร่ช่วยเหลือทางด้านนี้หมายว่าไม่จำเป็นจะต้องช่วยเหลือทางด้านการเงินช่วยเหลือทางด้านนี้อาจจะเป็นช่วยเหลือทางด้านสติปัญญาเหมือนแม่หมอช่วยเหลือทุกคนแบบนี้ให้ข้อคิดดีๆกับทุกคนนะคะนี่แหละค่ะความสุขคุณเกิดมาเพื่อมาปลดล็อกชีวิตคนอื่นคุณเปิดเกิดมาเพื่อมามาช่วยเหลือนะคะสัตว์โลกสัตว์มนุษย์ให้คนอื่นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวยเก้าถ้วยแล้วก็สิบถ้วยไม่มีอะไรโคตรดีกว่านี้แล้วค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วนะคะคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเรื่องการนะคะให้ความสุขกับคนอื่นยังไม่พอคุณยังชอบเป็นคนที่บริจาค นะคะ เป็นคนที่ชอบบริจาคทำบุญสุนทานตลอดเวลา นี่คืออะไรคะ นี่คือหกเหรียญ นะคะ การเงินของคุณนับจากนี้ ยิ่งคุณบริจาคมากเท่าไหร่ ไม่จำเป็นจะต้องบริจาคมาก แค่บริจาคหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ หรือสามเหรียญนะคะ คุณก็ได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า บางคนนั่งสมาธิให้กับผีไร้ญาติ ให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือหกเหรียญนะคะ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา แต่ถ้าใครมีคนมาขอมาหยิบยืมเงินคุณ คุณก็เป็นคนที่ให้อยู่แล้วล่ะค่ะ คุณรู้ว่าสมควรให้ใครอยู่แล้ว เราก็คงไม่ต้องบอกนั่นเอง นับจากนี้การเงินการทองคุณเป็นคนที่เลี้ยงบริวารเก่ง เลี้ยงบริวารเป็นนั่นเองต่อค่ะ เป็ดนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณได้ทิ้งอดีตไว้แล้วค่ะ เรื่องบางเรื่องทุกคนมีอดีตนะคะ อดีตที่ไม่น่าจดจำคุณก็ได้ทิ้งไปแล้ว นับจากนี้เพราะคุณเป็นคนทิ้งอดีตได้เร็วนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังทิ้งอดีตไม่ได้ ให้คุณทิ้ง อดีตไปซะ เพราะความสุขอยู่ข้างหน้า เป้าหมายของคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ เป้าหมายของคุณคือนะคะ ความสุขมากยิ่งขึ้นคือราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย นับจากนี้ทุกคนมีอดีตนะคะ แต่ไม่ต้องจดจำอดีตให้มาเป็นนะคะ ให้มาเป็นห่วงโซ่ในชีวิตของคุณ มองหาโฟกัสแต่ความสุขเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ถ้าคุณเป็นเด็กนะคะ ถ้าคุณมีอายุ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไป หรือว่าลูกคุณนะคะหรือว่าบริวารของคุณอาจจะมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณ ถ้าคุณรู้ก่อนคุณก็ อ๋อ ถ้ารู้ว่าบริวารของคุณ หรือว่าลูกของคุณจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณ คุณก็ อ๋อ คิดก่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดสินเขานะคะ ค่อยฟังคำพูดของเขา แล้วเราค่อยตัดสินเขานั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณ นะคะ กำลังจะคิดทำการอะไร คุณก็ มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่กล้าท้าทาย กล้าลองทุกสิ่งทุกอย่าง ธุรกิจงานใหม่ๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ Page of Swords นะคะ ในเรื่องธุรกิจการงาน คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่โลดโผนอยู่แล้วนะคะ ตัดได้ตัดนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีศีลอยู่ในตัวค่ะเราพูดเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณนับถือศาสนาอะไรก็ตาม คุณเป็นคนที่มีศีลอยู่ในตัว แล้วศีลเสมอ แล้วคุณก็มาเจอคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ความสำเร็จในชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวย ความลับของคุณกำลังจะถูกเปิดเผย ความลึกลับนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณตอนนี้ ให้คุณดึงพลังงานอันลึกลับ ดึงพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่ไหลเวียนในตัวคุณดึงออกมาใช้ค่ะ ไม่ต้อง ไปอ้อนวอนภาวนาที่ไหน ถ้าคุณนั่งทำสมาธิดีๆ คุณจะใช้กฎเมนิเฟกดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือเก้าเหรียญ ธุรกิจการเงินของคุณ คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากมีรายได้ค่าในหน้าเข้ามา คุณอยากมีเงินก้อนโตขายที่ดินนะคะ ขายบ้านขายรถขายอะไรก็ตาม หรือเป็นเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง อยู่ดีๆเงินก้อนนั้นจะเข้ามาหาคุณ คุณไม่รู้หรอกว่าเงินก้อนนั้นมาจากไหน แต่คุณอยากได้เงินสักก้อน เดี๋ยวเงินก้อนนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือการเดินทางของคุณจะพบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ธุรกิจการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา The Devil นะคะ The Devil คุณได้หลุดพ้นออกจาก บ่วงกรรมบ่วงเวรพันธนาการเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ความอ่อมความยมนะคะ สิ่งไม่ดีในชีวิตคุณ คุณ balance ชีวิตตัวเองได้แล้ว ถ้าคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าใจคุณว้าวุ่น มีกิเลส มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คุณเกิดกิเลสในเรื่องการเงิน กิเลสในเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ ให้คุณนั่งสมาธิอยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะปลดล็อกกิเลสนั้นได้ นั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปปลดล็อกที่ไหนตัวคุณนั่นแหละค่ะ เพราะพลังงานลึกลับนี้อยู่ในตัวคุณซ่อนอยู่ในตัวคุณมาเนิ่นนานแล้ว คุณแค่เรียกเขาออกมาใช้เท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ อืมนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์แล้วระวังเรื่องคดีความนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ปลดล็อกออกได้นะคะ ให้คุณไปปล่อยปูซะ บางคนนะคะ ถ้ายังไม่ปลดล็อกออกได้นะคะ ชีวิตของคุณแปดดาบนะคะ การยังไม่หลุดหลุด บางคนยังไม่ได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ เรื่องบางเรื่องหรือคดีความอาการเจ็บป่วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณไปปล่อยปูหรือว่าปล่อยปลาหมอซะ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นจากนะคะ ความมอมเมาความลุ่มหลงนะคะ ความบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเรื่องไม่ดีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้พลังงานลึกลับนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณรักตัวเอง นะคะ ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะไม่ดื่มยาพิษ ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณไปหาหมอ แต่ถ้าเรื่องคดีความ นะคะ ให้คุณไปปล่อยปลาหมอซะ แล้วคุณจะชนะคดีความทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อุปสรรคมากมายก่ายกอง หรือว่าไปปล่อยสัตว์อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะปล่อยนับจากนี้ สัตว์ที่พิการก็ได้นะคะ ทุกคน ความสุขความรักจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณเคยสูญเสียคู่รัก เคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาแล้ว นับจากนี้คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ หรือคุณเองก็รักตัวเองเป็นแล้วนั่นเองนะคะ นับจากนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ Hanged Man ค่ะ ทบทวน balance นะคะ ทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะคะ นะคะ Hanged Man ออกมา ให้คุณเข้าใจว่าทุกคนก็มีความทุกข์ความเศร้าเสียใจในเรื่องบางเรื่อง ถ้าคุณเข้าใจจังหวะชีวิตแล้ว ทุกคนมีสุขก็ต้องมีทุกข์ นั่งสมาธินะคะ ไม่ต้องโทษฟ้าไม่ต้องโทษดิน ทุกคนเขาก็เจอคิดแบบนี้นะคะ นี่คือพลังงานที่ลึกลับนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกำลังจะมาเปิดเผยนะคะ เพราะอย่าลืมว่าทุกคนมีดีก็มีร้าย ทุกคนมีมารในตัวเอง ทุกคนมีนางฟ้ามีเทวดาในตัวเองนั่นเองนะคะ เหมือนแม่หมอ แม่หมอก็มีทั้งดี มีทั้งร้ายอยู่ในตัวเอง แล้วขึ้นอยู่กับว่าพลังงานลึกลับนั้นน่ะ คุณจะเรียกตัวไหนเข้ามานะคะ ให้คุณได้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่พลังงานของคุณคือพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่อยู่ขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ มาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณเจอปัญหาสะดุดเรื่องอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ ให้คุณเข้าใจว่าทุกคนเขาก็เจอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือหนึ่งเหรียญ คุณจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภงานใหม่ๆ โชคลาภทางด้านการเงิน นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณยังปลดล็อกเรื่องการเงินไม่ได้นะคะ ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเอง แล้วนั่งสมาธินะคะ แล้วคุณจะได้โชคลาภจากหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะปลดล็อกด้วยตัวคุณเอง นับจากนี้นะคะ อย่ารอให้ใครซื้อกุหลาบให้คุณ คุณต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเอง อย่ารอให้ใครมาบอกรักคุณ คุณก็ควรบอกรักตัวเอง ยิ้มให้ตัวเอง อยู่ในรถนะคะ ขับรถไปมองที่กระจก แล้วก็ยิ้มให้ตัวเอง บอกรักตัวเอง ชื่นชมตัวเองว่าคุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนสวยนะคะ คุณเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้าน บอกกับตัวเองแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรถเมล์ หรือว่าอยู่ตรงไหนก็ตาม บอกกับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่โคตรมีความสุข มีแต่คนอิจฉา มองว่าคนอื่นเขาอิจฉาเราที่เรามีความสุขขนาดนี้ พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วนับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุขค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน The Moon นะคะ บางคนก็ยังมีความเป็นกังวลอยู่นะคะสำหรับคุณผู้ชายนะ คุณผู้ชายคุณยังมีความเป็นกังวลอยู่ค่ะนะบาง มีความเป็นกังวลที่ไม่สามารถบอกใครได้นะคะสำหรับคุณเป็นผู้ชายนะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาบางสิ่งบางอย่าง เราปลดล็อกมันได้นะคะ อย่านะคะ เพราะว่าน้ำตาเขามาพร้อมกับเรานะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ผู้ชายก็ร้องไห้ได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้เมื่อคุณนะคะ ไม่ต้องแบก แบกไว้มันก็หนัก ปล่อยวางไว้ มันก็จะสบายลง จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นลองปล่อยวาง เรื่องบางเรื่องนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจตลอดเวลา ปล่อยวาง แล้วคุณจะเห็นทางออก นี่คือบันไดแห่งความสำเร็จ แล้วจะมีบันไดใหม่ๆ เข้ามาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ห้าถ้วยนะคะ ความผิดหวังเสียใจ นะคะ บางคนผู้หญิงนะคะ เคยอกหัก เคยเสียใจผิดหวังมาแล้วนะคะ ในเรื่องความรักหรือบางสิ่งบางอย่าง คุณอย่าลืมนะคะ สามถ้วยอาจจะล้มไปแต่ก็มีสองถ้วยอยู่ ถ้าตอนนี้คุณอ่อมคุณยม คุณเจอปัญหาอะไรต่างๆ ให้คุณยิ้มรับนะคะ อย่าให้ยายแหลมเข้ามาใกล้ในชีวิตคุณ เพราะตราบนี้ชีวิตของคุณพลังงานลึกลับ เขาพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณอย่างเต็มที่แล้ว ขอให้คุณมีพลังงานมีความสุขเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ ปัญหานะคะ ปัญหาที่เจ็บสุดโคตรสุดๆแล้วค่ะ นะคะ นี่คือสิบดาบนะคะ กำลังจะปิดประตูตายในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ปิดนะคะ ปิดประตูตาย ชีวิตที่แสนสาหัสแสนรันทดนะคะ ไม่มีใครช่วยเรานอกจากเรานี่แหละค่ะ ช่วยตัวเราเอง พลังงานลึกลับ พลังงานที่ไม่ดี กำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความสุขจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง นี่คืออะไรคะนะคะ ปิดประตูตายความเจ็บความอ่อมความยมชีวิตที่เจอหนักหนาสาหัส โชคลาภของคุณจะเข้ามานะคะ เข้ามาก็จริงนะคะ นับจากนี้จะมีเงินคนเอาเงินมาให้คุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ รักครั้งใหม่ ถ้าคุณเคยสูญเสียคนรักไป คุณก็จะได้มีรักครั้งใหม่กลับขึ้นมานะคะ แล้วคุณบางคนจะได้นะคะ โอกาสได้เดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆในชีวิต ความสุขครั้งใหม่ ความเจริญครั้งใหม่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ หกถ้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ต่อค่ะ สักใบสิคะ ใบปิดท้ายค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จงเชื่อใน sixth sense ตอนนี้คุณมี sixth sense แรงมากนะคะ ดึงดูดแต่พลังงานที่ดีนะคะ เมื่อคุณมีสายสัญญาณที่ดีมาบอกว่า ยิ่งคุณนั่งสมาธิเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ มีสมาธิดีเท่าไหร่ สายสัญญาณพลังงานลบๆที่นะคะ อยู่ในหน้าไพ่มาเตือนแบบนี้ ก็จะมาลายหายสิ้น จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ และนี่คือพลังอันพลังงานลึกลับ พลังงานที่แท้จริง พลังงานครูรุครูบาอาจารย์ที่ไหลเวียนในชีวิตคุณ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ สิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณ ถ้าคุณมีเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าคุณอยากชนะคดีความก็ไปปล่อยปลาหมอ ถ้าไม่สบายหรืออะไรนะคะ ไปปล่อยปลาหมอเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปทำบุญลงศพนะคะ ไปทำบุญลงศพนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ถวายผ้าดิบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับนะคะครูรุครูบาอาจารย์นะคะ ที่ไหลเวียนในตัวคุณร่างกายคุณนั่นเลยค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างภายในเดือนมิถุนายนนะคะ ชีวิตของคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคุณจะไม่มีสิ่งไม่ดีอีกต่อไป เพราะว่าคุณเกิดมานะคะ คุณเกิดมาด้วยด้วยบางสิ่งปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงรู้เลยว่า คุณมี sixth sense ช่วงนี้นะคะนำ sixth sense ของคุณให้เกิดประโยชน์นะคะ เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็เกิดประโยชน์กับส่วนรวมด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ